ປົດເກີບເດີ.
วันนี้จะพาไปดูชีวิตครูอาสาสมัครใน สปป.ลาว และชีวิตน้องๆ นักเรียนในต่างจังหวัดของลาว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใด สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มี FC ใน สปป.ลาว ส่งคลิปมาให้ แล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามานะครับ มาดูชีวิตครูอาสาสมัครใน สปป.ลาว โดยเฉพาะในต่างจังหวัด แล้วก็ชีวิตน้องๆ นักเรียนใน สปป.ลาว นะครับ ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ประเด็นก็คือว่า คือมันมีเพจเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจที่คล้ายๆ กับว่าเป็นเพจที่อาสาสมัครนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่ม ตั้งกลุ่มกันขึ้นมานะครับ เป็นเพจคนลาวนี่แหละครับ นักเรียน นักศึกษาลาว น้องๆ นะครับ ช่วยกัน ชื่อเพจนะครับ ทีมอาสาผู้มีความหวังแบ่งปันน้ำใจ ช่วยเหลือซุกยู้ทุนการศึกษาและกีฬาให้แก่น้องผู้ด้อยโอกาส ชื่อเพจนะครับ ผู้มีความหวังแบ่งปันน้ำใจนะครับ เป็นภาษาลาวนะครับ จากนั้นมาเพจนี้ก็คือคล้ายๆ กับว่าเป็นเพจที่เหมือนรับบริจาคนะครับ เหมือนเพจที่รับบริจาคจากคนที่มีจิตใจแบ่งปันน้ำใจจากเพื่อนพ้องน้องพี่ในประเทศลาว แล้วก็ในต่างประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องลาวในอเมริกา แล้วก็พี่น้องคนไทยนะครับ ก็ใครที่ช่วยเหลือไปนะครับ ก็จะผ่านเพจนี้นะครับ ดู ผมเข้าไปดูในเพจนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจน้องๆ นะครับ แล้วก็มีความตั้งใจทำงานดีกว่ารัฐบาลลาวนะครับ ทีนี้คือลองไปดูคลิปก่อนนะครับทุกคน ไปดูคลิปว่าชีวิตครูอาสาสมัคร แล้วก็น้องๆ ในการเดินทางไปเรียนหนังสือเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วคอมเมนต์เข้ามานะครับทุกคน
ນີ້ຄືບ່ອນປະຈຳການທີ່ນ້ອງສອນຢູ່. ສະພາບຂອງໂຮງຮຽນເປັນແນວນີ້ແຫຼະ.
ເປັນອາສາມາໄດ້ 9 ປີແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເງິນເດືອນນຳເພິ່ນ. ອັນນີ້ແມ່ນນ້ອງນັກຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ.3 ເດີ້ ໂຮງຮຽນມົກກົກຫຼວງ ເມືອງສຳພັນ ແຂວງຜົ້ງສາລີ. ສະພາບຢູ່ໃນຫ້ອງນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ແມ່ນໂຕະຄູ ຕັ່ງນັ່ງກໍບໍ່ມີຊ້ຳ.
ປົດເກີບເດີ.
นี่แหละครับทุกคน นี่คือชีวิตจริง ครูอาสาสมัครในต่างจังหวัดของลาวนะครับ 9 ปีไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ สู้ตลอดนะครับผม แม้แต่ว่าทั้งๆ ที่ว่ามีครอบครัวนะ มีครอบครัว มีต้อง เอาง่ายๆ คือครอบครัวลูกก็ต้องกินนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่มี อันนี้นี่คือครูอัดคลิปออกมาพูดเองนะครับว่า 9 ปีไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ รัฐบาลลาวยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับ แทนที่ว่าน่าจะบรรจุได้แล้วนะครับ บรรจุเป็นรัฐกรของรัฐบาลได้แล้วนะครับ มีเงินเดือนให้แล้วป่านนี้ คืออาสาสมัครมา 9 ปีนี่ มันต้องมีความคิดแล้ว ถ้าเป็นรัฐบาลของประชาชนคนลาวนะครับ แล้วก็ส่วนน้องๆ นะครับ น้องๆ นี่การเดินทางไปมาก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคน สภาพการเดินทางไปมาเนี่ย ครูอาสาสมัครเนี่ยต้องพาเดินกลับข้ามน้ำนะครับ ดูสภาพน้ำนะครับ ว่าเด็กอายุแค่เนี้ย แล้วทุกๆ ปีนะครับ ใน สปป.ลาว โดยเฉพาะในต่างจังหวัด มันก็มีข่าวตลอดว่าน้องๆ จมน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ลงไปดูแลนะครับ เส้นทางอย่างที่น้องๆ ครูอาสาสมัครที่สอนมา 9 ปีเนี่ยนะครับ สภาพการเดินทางโรงเรียนนะครับ ไม่รู้กี่ปีผ่านไปนะครับ เด็กๆ จนโตกันไปแล้วชุดหนึ่ง รุ่นพี่ จนถึงปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้มีการแก้ไขใดๆเลยนะฮะ สภาพมันแย่มาก รับบริจาคแทบทุกอย่างนะครับ อันนี้นี่คือไม่ได้โทษน้องๆที่รับบริจาคนะ แต่หมายถึงว่าหน่วยงานรับผิดชอบใน สปป.ลาวนะครับ โดยเฉพาะรัฐบาล คือคน 7 ล้านกว่าคนอะทุกคน คน 7 ล้านกว่าคนมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วประเทศลาวเนี่ยคือชีวิตการเป็นอยู่หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายนะครับ คนในต่างจังหวัดของลาวนะ เงิน 100 บาทเนี่ย 100 บาทเนี่ยมีค่าสำหรับเขามากๆเลยนะครับ ในครอบครัวคนในต่างจังหวัด เพราะว่าเขากินกันเนี่ย เขาไม่ได้กินต่างคนต่างกินไง เขาไม่ได้มีความเป็นอิสระ เขาไม่ได้อุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับ ที่จะต้องมากิน อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า แม้แต่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะไปนั่งกินคนเดียวได้นะ คนในต่างจังหวัดลาว ก็ต้องซื้อมาแล้วเรียกครอบครัวมานั่งกินด้วยกันนะครับ ข้าวเหนียวกล่องหนึ่ง พ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ ในครอบครัวห้าคนก็ต้องมานั่งกินด้วยกัน ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็ต้องปรุงเค็มๆนะครับ เวลาจิ้มแล้วมันจะได้ไม่เปลืองไงนะฮะ อันนี้นี่คือการใช้ชีวิต แล้วเด็กอายุแค่เนี้ย คิดดูว่ากว่าที่จะไปถึงสัก ม.3 นะครับ โอกาสเอาเด็กกลุ่มนี้เนี่ย โอกาสจะเรียนไปถึง ม.3 นี่น้อยมากเลยนะ เต็มที่นี่ ป.5 ป.5 นี่คือสุดๆแล้วนะครับ จากนั้นมาเด็กก็คือเริ่มโตแล้ว ป.5 นี่ถือว่าโตแล้วใน สปป.ลาว เพราะว่าคือเริ่มจะรู้จัก เริ่มจะอ่านหนังสือออก ภาษาลาวเริ่มจะอ่านออกก็คือเต็มที่ประมาณ ป.5 ทุกวันนี้ เพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยคือขาดเรียน สองมามันไม่มีแรงจูงใจ มันไม่มีแรงจูงใจที่จะทำให้เด็กนี่อยากไปเรียนหนังสือใน สปป.ลาว มันเห็นสภาพโรงเรียนแล้วมันก็ไม่อยากจะไปนะครับ อันนี้นี่คือเป็นช่วงที่หน้าฝนนี่ยิ่งหนักกว่านี้อีกนะครับ พูดถึงโรงเรียนนะ หน้าฝนหนัก คิดดูว่าความปลอดภัยของเด็กใน สปป.ลาวนะ น้อยมากๆนะครับ เสี่ยง เห็นไหมครับ มีข่าวโดนลักพาตัวบ้าง โดนคนจีนนั่นนี่คือลักพาตัวเด็กหายบ้างนะครับ ก็สภาพโรงเรียนมันมีความปลอดภัยตรงไหนล่ะนะครับ คนนอกเข้าไปนะครับ คนที่ไม่หวังดีนะครับ เอาขนมให้เด็กนั่นนี่ไปก็เรียบร้อยนะครับ ใช่ไหม อุ้มขึ้นรถตู้ก็หายไปแล้วนะครับ ยิ่งทุกวันนี้คือความปลอดภัยมันคือสิ เด็กใน สปป.ลาว คือแบบเขาเรียกว่าเลี้ยงตามมีตามเกิดนะครับพี่น้อง คือถ้ารอดมาได้เนี่ยถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญอะ เข้าใจไหม เป็นบุญวาสนานะครับ เลี้ยงกว่าจะโตเนี่ยต้องมาเสี่ยง เสี่ยงกับว่าจะรอดหรือไม่รอด เพราะเด็กใน สปป.ลาวเนี่ย ส่วนมากนะ ถ้าถึง ม.3 เนี่ย ก็ถือว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว ถือว่าเอาตัวรอดแล้วนะครับ มันก็จะโตนะครับ โตไปตามธรรมชาติของมันนะ ใช่ไหมครับ มันไม่เหมือนคนในตัวเมืองนะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ชีวิตครูอาสาสมัครใน สปป.ลาว แล้วก็ชีวิตน้องๆ ว่าอนาคตประเทศลาวนี่จะเดินทางไปในทิศทางไหนนะครับ แม้แต่พระยังต้องหาข้าวมาบริจาคให้กองทัพลาว คิดดูนะครับ สภาพชีวิตการเป็นอยู่ เบื้องลึกของ สปป.ลาวเนี่ย คือมันหนักกว่านี้อีกนะครับ แต่สื่อใน สปป.ลาวนะครับ ที่ออกมาในสื่อทีวีลาวเนี่ย คือหาแต่สิ่งที่มันดีๆ มานำเสนอนะครับ เป็นฉากบังหน้าเฉยๆ นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ก่อนนอน แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ สวัสดีครับ สบายดี